สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียสิพาไปย่ำแนวทางของอาจารย์ต้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าอ่า มื้อเลขออกนี่เพิ่นจะ มีเพิ่มบ่ค่ะหรือว่า อ่าตัดตัวใดค่ะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์ต้อยน้ำเชียค่ะ ขอบคุณอาจารย์เด้อค่ะที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอาอาจารย์วันนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากได้ยินเสียง เอ่อวันหวยออกมีเพิ่ม มีตัดบ่อาจารย์หรือว่า เอ่อยังเป็นตัวเดิมค่ะ
มีมีมี
มีบ่อาจารย์
สองหนึ่งเจ็ดตัวเก่า
<laughs> สองหนึ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
สองหนึ่งเจ็ด
ไม่ ไม่สนดับเนาะอาจารย์
ไม่สนดับ
อ๋อ
จัดเลยแต่อาจารย์เห็นจัดแล้วเนาะ
สองหนึ่งเจ็ดเนาะอาจารย์
แมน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 
กลับน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชม กลับ
หกกลับเลยเด้อหกกลับเลยเลขนะ
ค่ะ ฝันก็ดีฝันว่าได้เขาได้ของติค่ะอาจารย์
ฝันดีมาเศร้ายังฝันอีกที่เศร้าเมิด
ฝันว่าจั่งใดคะอาจารย์
อ่าฝันว่าอ่าญาติผู้ใหญ่แม่ของแม่เนี่ย
ค่ะ
สีเขาสิไปไสอีกล่ะสีเขาสารมาให้สี่หาถุงปุ๋ยเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็เอาหยิบให้หลายโพดเนี่ยมันหลายโพดเนาะก็เอาไปแจก
ค่ะ
อ่าชาวบ้านในความฝันได้นี่
อืม ค่ะอาจารย์
อ่าฝันว่าได้เขาได้น้ำอีกแล้วก็มาแจกเอ่อ ก็มีคนในหมู่บ้านเนาะที่เขาบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็ไปฝันเห็นฮอดเขาเนาะ
ค่ะ
ก็เอาไปแจกเขาคือในความจริงก็เคยแจกเขาอะนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าสิให้เขาทุกปี
ค่ะอาจารย์
สามเดือนที่สีเขาเขาไปถุงหนึ่งสองถุงบัดนี้มาฝันเห็นอีกมาฝันเห็นว่าแจกเขา
ค่ะ
เขา อ่าบัดนี้ในความเป็นจริง อ่าในความเป็นจริงก็มีคนมาเว้าเนาะ
ค่ะ
ว่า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 คน ฮอดฝันเห็นน่ะแหมว่าเอ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่บ่มีข้าวไปขอผู้นั้นผู้นี้
ค่ะ ค่ะ
คันคืออาจารย์ฝันเห็นฝันฮอดเลยเดะ อ่าในความฝันกับความจริงคือกันก็คือสิได้โชคใหญ่อยู่ดอก
อืม ฝันเห็นเขาเอาข้าวมาให้เนาะอาจารย์
แม่นย่าไอ้คล้ายๆว่าแม่ของพ่อหรือแม่ของแม่ในความฝันก็อยู่อยู่นำกันเนาะผู้เฒ่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นสีข้าวให้เต็มใส่รถ
โอ้
ใส่หลังรถกระบะเนาะ
ค่ะ
โอ้อย่างสิได้หลายบัดนี้อาจารย์ก็เอาไปแจก
อื
เอาไปทานนำคนที่บ่เคยอ่าคนที่แบบเพิ่นบ่ค่อยมีก็ไปทานต่อเพิ่นอ่าบัดจะไปฝันเห็นจั่งใดดอกไปฝันเห็นเขาบ้านนี้บ้านเลขที่เขานี่ก็สอง
ม อืม
สองเจ็ดหนึ่ง
ป๊าด อันนี้บ้านเลขที่อีหลีเลยบ่อาจารย์
แม่นบ้านเลขที่อีหลีเลยสองเจ็ดหนึ่ง
โอ
ไปฝันเห็นเขาแต่กี้ก็เคยสีข้าวไปให้เขาอ่าสามสี่เดือนเท่าแล้วแต่กระสอบสองกระสอบเอาไปให้เพราะว่าบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยได้บ่มีนานะ
้ ค่ะ
รับจ้างทั่วไปก็ใช้ง่ายจังซี้ล่ะก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดให้อาจารย์นี่ล่ะแล้วก็ให้บัดนี้ฝันตรงเป๊ะเลยฝันไปเห็นเขาบ้านนี้บ้านนี้ก็มาฝันบ้านเลขที่เขาก็ให้หลานไปเบิ่งเออสองเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ อืม
อ่าสองเจ็ดหนึ่งอีกโอ้บ่แม่นสิเข้าคักเข้าแน่บ่
โอ้ ให้ได้แหน่แม่สาธุค่ะ
อืมเลขส่วนเลขดังก็ให้
ค่ะ
ดังให้เขาดังไปเถาะอันนั้นดีแล้วดีแล้วทางเราสิได้เขาเอิ้นหยังคือนำเชีย
อัน
สิได้ทางเอาทางเอาเนาะ
<laughs> อาจารย์ อาจารย์ฝันเห็นข้าวแม่นบ่คะอาจารย์
ฝันเห็นข้าวฝันเห็นข้าวข้าวสาร
ข้าวสารบ่ทันได้สุกเนาะอาจารย์
แม่น ยังบ่หุงเดะ
ค่ะ
เออข้าวสารเขาสีแล้วนะ
ค่ะ
ขาวจูนพูนเลยในกระสอบเนี่ย
บัดนี้นำเชียร์ขออนุญาต เอฟ ซี กับอาจารย์แป๊บหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พออาจารย์ว่าฝันเห็นข้าวสาร นำเชียร์ก็เคยฝันเห็นข้าวสารเลขเข้า อันนี้คือความฝันเฮาเนาะอาจารย์
ความฝันความฝัน
ค่ะ มื้อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ฝัน
ครับ
ฝันว่าอันมันมีกล่องข้าวกล่องหนึ่งแม่อาจารย์
อ่า ครับ
ค่ะ บัดนี้ข้าวสุกแล้วเดะบัดนี้อาจารย์
อืม
ข้าวสุกแล้ว บัดนี้นำเชียร์กับคนข้างเรือน ค่ะ
อ่า
บัดนี้เพิ่นเห็นเลขอยู่ใน อั่น ในเม็ดข้าวแหมอาจารย์
อ่า
นำเชียร์ก็เห็นอยู่ในเม็ดข้าว ตัวสีแดงเลยอาจารย์ ค่ะ
ตัวใดน้ำเจีย
อันนำเชียร์เห็นหนึ่งเพิ่นเห็นสอง
อ๋อ
นั่นล่ะอาจารย์คือจั่งอั่นผู้เฒ่า
แดงจึงแดงจึงครึ่งเลยว่าติ
อันนี้สีแดงเลยอาจารย์ อันเอาเอาออกมาจากกล่องข้าวหยิบเม็ดข้าวออกมาผู้ละอัน มันเป็นตัวเลขแหมอาจารย์
ของหวยสิออกสิเอาหยังมารั้งสิเอาหยังมาห้ามก็รั้งบ่อยู่
อันนี้คือความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชมมาเว้าสู่กันฟัง
แม่น
จักสิมาตัวใดเนาะอาจารย์
แม่นก็คือเนาะน้ำเชี่ยเนาะก็เหมือนว่าน้ำไหลเชี่ยวน่ะคนสิไปก็ยังไปได้เดะ
ค่ะ ค่ะ
บ่สนดับเดะตัวนี้
อื
คือสู้เลยนะ
ม ค่ะ
อืมสู้เลยบาดนี้เมื่อน้ำเที่ยก็ฝันดี
ค่ะ
ผมก็ฝันดี บัดนี้เห็น เอฟ ซี เอาหวยอาจารย์ต้อยไปเสี่ยงในหมอนแหน่เสี่ยงในผ้าห่มแหน่มาพิมพ์ลงในคอมเมนต์อาจารย์ก็ไล่อ่านเนาะ
แม่นอยู่อาจารย์
โอ้ยก็ว่ามีแต่ดีๆได้ฝันว่าได้ซี้นแหน่ได้เนื้อแหน่กินอิ่มหนำสำราญแหน่
ค่ะ ค่ะ
มันสิไปไสนำเชีย
อาจารย์ อันน้ำเชียก็อ่านคอมเมนต์บัดนี้ มันเป็นคือจั่งช่วงตอนคอมเมนต์อัน สี่สิบเด้อาจารย์ที่เพิ่นเสี่ยง คือจั่งว่าเพิ่นว่าเอาเลขอาจารย์สี่คู่ไปเสี่ยงอันงวดที่ว่า ศูนย์สี่นั่นเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้รถป้ายแดง
อ่า
เลขมันก็ออก ศูนย์สี่สี่ศูนย์ อีหลี
แม่น
แต่ว่างวดที่ว่า สามศูนย์ศูนย์สาม เป็นสีมิดๆเด้อาจารย์
แม่นบ่บ่ค่อยมีคนฝันเนาะเอาไปเสี่ยงก็คือ
บ่ค่ะ มิดจัดเพิ่นว่า
คือบ่เว้า
<laughs>
อาจารย์ก็ฝันอยู่ฝันว่าเก็บเห็ดหมดคืนเมื่อยอยู่
<laughs>
<laughs> เก็บเห็ดเก็บหยังอันนี้ฝันว่าได้ของนี่
ค่ะ
ต้องเว้าถึงความฝันเนาะว่าหวยสิเป็นจั่งใด เอฟซี ถ้าฝันเป็นจั่งใดก็พิมพ์มาบอกแหน่เนาะ
อืม อืม
อืมสิได้สิได้สิได้รู้กับจักสิว่าจั่งใด
ค่ะ
บัดนี้ในความในความในใจเนาะก็ว่าเข้าคือเก่าในสี่คู่นั่นล่ะ
เขาคือเก่าสายยาเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
เข้าเข้าคือเก่าเข้าคือเก่า
ค่ะ
ได้เฮแท้
เอ๊ะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ว่าสิเป็นจั่งใดก็สิตามอาจารย์ต้อยไปก่อนค่ะ เอาเพิ่น
คิดถูกแล้วล่ะแต่คิดจั่งซั้น เอฟ ซี
<laughs>
คิดถูกคิดถูกอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์ก็พูดไปจั่งซั้นล่ะก็ก็หวยมันโม้ยหม้องมาถ้าเว้าก็ดีเด้นำเชีย
ค่ะ
ดีอืมตามก็ถูกนั่นล่ะอาจารย์ก็เว้าเล่นเว้าหยังในคลายเครียดเนาะแต่อาจารย์ก็คิดว่าเขาคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
แต่มันอาจารย์มักหลายอัดหลายอัดหลายแต่สองหนึ่งเจ็ดตัวก็ตัดนำสิอย่าว่าบ่ตัดเด้สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่าสองเจ็ดเจ็ดสองแม่นบ่
อืม ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ในชุดน่ะก็ตัดเอาเด้อยายต้องให้บอกสุดโตแม่นบ่นำเชีย
ค่ะ แม่นอยู่อาจารย์
พอ อืมพอออกมาโอ้ยไม่ได้ตัดเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นมาเว้าให้เราฟังนะ เอฟ ซี ผมก็บอกโอ้ยคือโตเนาะยายเนาะก็อยากให้ได้เบิดซุคนนั่นล่ะอันนี้ล่ะก็เลยย้ำลงไปอีกเทื่อหนึ่งนำเชีย
ค่ะ
ให้ให้ให้เพิ่นเล่นให้เพิ่นกลับแหน่
กลับแน่ค่ะท่านผู้ชม
บนล่างเออแล้วก็แล้วก็หกกลับแหน่
อืม
อืมของลูกกลมๆเนาะแต่มาแท้ล่ะงวดนี้
ค่ะ
จักสิรับประกันแนวใดเนาะบอกจั่งใดดี
<laughs> อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะอาจารย์
อืมเป็นเพียงแนวทางแต่ใจอาจารย์ก็อยากบอกมากกว่านี้แล้วมันแต่มันก็เดี๋ยวสิเว้าอีกบ่ได้ก็เลยเว้าแบบถนอมถนอมนี่ล่ะ
<laughs> ค่ะ แต่ว่าจั่งใดก็อย่าถิ่มสี่โตวตัดได้หกคู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นแม่นแม่น
ค่ะสี่ตัวตัดหกคู่ค่ะ
อาจารย์ก็คิดเน้นมาให้แล้วล่ะสี่คู่มหัศจรรย์
ค่ะ
แต่ถ้าว่าไผมักชุดเต็มก็มัก
ค่ะ
ก็ก็ก็ควรควรมีเนาะ
อา อาจารย์วันนี้อวยพรให้
อ่า
เอฟ ซี แหน่ค่ะวันนี้
ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอให้หวยเข้านะครับ
ค่ะ
เข้าคือเก่าหั่นล่ะหวยบ่ต้อง
เขาคือเก่าค่ะ
แม่นทั้งเลขแล่นเทิงเด้ออย่าถิ่มเด้อสองกับหนึ่งได้เงิน
ค่ะ
ได้เงินเลยสองกับหนึ่งข้างบนเด้อ
อืม ค่ะอาจารย์
อ่ะ เจ็ดกับแปดข้างล่างนี่ยังยังอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อแต่อาจารย์ก็บ่ถิ่มคือกัน
ค่ะ อืม
แล้วบ้านนี้ส่วนอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมันหมานเฮงๆสมหวังสมหวังเด้อคำบอกอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เด้
ค่ะ ค่ะ เอ
คำว่าสมหวังก็สมหวังเด้เขาคือเก่าก็เขาคือเก่า
อค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
แม่นแต่ว่าเทิงๆ เอฟ ซี ถ้าพอมีทุนเนาะไผเป็นสายแลนสายหยังกันสองกับหนึ่งอย่าถิ่มเลย
ค่ะ
เผลอๆกอดกันมาแน่นอนอาจารย์คิดว่ากอดกันมาได้ทั้งสองได้ทั้งหนึ่งเลยเด้น้ำเชี่ย
ค่ะ อืม
ก็ขอ เอฟ ซี มันหมานนั่นล่ะหมานเฮงๆเลยทุกคนเลยงวดนี้
ค่ะ เอา
ก็
ค่ะ
น้ำเชี่ย
ค่ะ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่เพิ่นก็ซอยมื้อนี้มีคนซอยเนาะแม่นแม่นแม่น
อ๋อ เพิ่นทำบุญมาล่าสุดนี่เนาะอาจารย์
แม่นแม่นซอยหอละของละครั้ง
ค่ะ ค่ะ
มี เอฟ ซี น้ำเชี่ยนี่ล่ะซอยเหลือ
ค่ะ
เป็นสะพานบุญกับน้ำเชี่ยนี่ล่ะกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ
ค่ะ เอา
อย่าลืมเด้อน้ำเชี่ย
ค่ะอาจารย์
บอก เอฟ ซี เนี่ยอาจารย์ย้ำให้แล้วได้ย้ำหลายรอบเลยตัวนี้เดี๋ยวสิว่าบ่ได้เด้เป็นห่วงเป็นห่วง
<laughs>
เอฟ ซี เป็นห่วงหลายคือกัน
ค่ะ
เป็นห่วง เอฟ ซี หลายคือกันย้านบ่ได้
ค่ะ
นี่ก็อาจารย์ก็มาย้ำให้แล้วล่ะทั้งช่องก็มาเป็นสื่อให้แล้วเนาะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ <laughs>
<laughs> สมหวังสมหวังน้ำเชี่ย
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะอาจารย์
ครับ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 
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชม เป็นชุดเดิมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่สี่คู่ อยู่ในนี่เพิ่นบ่ประกบหนึ่งแปดนะเถ่า
บ่ประกบหนึ่งแปด
กับหยังฮะ
กับสองเจ็ด
แม่นว่าเถ่า
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ยังย้ำกลับนำเด้อค่ะสองหนึ่งเจ็ดไม่สนดับเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมตามในคลิปนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ เลขมันมันมีสี่ตัวนี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นวิ่นเอา นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งบนและล่าง นี่เลขสิมีแค่นี้ค่ะ นี่คือชุดเต็ม เพิ่นตัดมาจากนี่สี่คู่มหัศจรรย์เพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ สองเจ็ดกับหนึ่งแปดเนาะเพิ่นบ่เอามาเนาะ
แม่น
ค่ะ
เหมือนงวดว่างหันนะครับผม ศูนย์สามสามศูนย์
สาม อืม เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปต่อไปเนาะ
ครับ
ค่ะคลิปต่อไป หรือว่าถ้าพอนนทบุรีสองคู่ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปต่อไปโอ้ยแม่นเด้อนี่ค่ะ
เลขป่ายาง
อืม ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วก็เป็นชุดเดิมค่ะอู้แต่ว่าเพิ่นฝันดีเด้อค่ะท่านผู้ชมกันฝันได้ข้าวสาร คือจังงวดพูนที่มันออกอ่า เก้าศูนย์กับศูนย์สี่เพิ่นฝันเพิ่นบอกให้น้ำเชี่ยฟังค่ะท่านผู้ชม ว่าเพิ่นฝันได้ข้าวสารค่ะ เพิ่นฝันได้ข้าวสารค่ะเลขก็เข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าพี่น้องก็เบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมถ้าถือว่างวดว่างหันของเพิ่นกับเขายังเขาอยู่มันมีสามศูนย์เนาะเพียงแต่เพิ่นบ่ประกบคันประกบมันก็จะได้หกคู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอ่อ เลขเพิ่นก็ ถือว่าปล่อยมาสามงวดก็ถือว่าเขาเนาะค่ะถ้าถ้ามันเป็นสุดเต็มเนาะค่ะมันได้หกคู่ค่ะ ฝันก็ดีอยู่น้ำเชี่ยก็ฝันอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ฝันเห็นเลขอยู่ข้าวเหนียวเนาะค่ะ เอ่อข้าวอยู่กล่องนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมอยู่ข้าวเหนียว กล่องข้าว เอ่อหน้าอยู่ข้างเฮียนเฮียนนำข้างเฮียนแม่ใหญ่พุ่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้มาตัวหนึ่งน้ำเชี่ยก็ได้ตัวหนึ่งแต่มันเป็นหนึ่งสองตัวสีแดงเลยค่ะท่านผู้ชมคือจังเพิ่นมาเขียนให้น้ำเชี่ยเลยค่ะ คือ ที่เห็นเขียนหนึ่งสองสามนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาจังไดพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเสนอกับพ่อเป็นแนวทางผิดถูกมากก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็มั่นใจแนวทางที่เพิ่นมาปล่อยแต่ละสำนักแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ ปูคือกันค่ะท่านผู้ชมผิดพลาดมาก็อย่าโทษกันค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ